สวัสดีค่ะ แฟนกับแฟนเพลงของคุณนกค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วสำหรับรายการ ปลูกของกินในดินหลวง ซีซั่นที่สี่ อี พี ที่ห้าค่ะ ซีซั่นนี้เรามาในคอนเซปต์คือเติมให้เต็มค่ะ หลังจากที่ขุดคลองไส้ไก่ระหว่างป่ากล้วยนะคะ ปลูกพริกขิงข่าตะไคร้นะคะ วันนี้นะคะ ครูนกหว่านกล้าต้นโหระพา โตพอควรค่ะ ก็เลยแยกต้นกล้านะคะ เพื่อมาปลูกนะคะ วันนี้ก็ปลูกเห็นไหมคะ เล็กๆนะคะ ปลูกระหว่างต้นพริกกับต้นถั่วค่ะ อ่า รู้สึกว่าโหระพาก็ปลูกง่ายอีกเช่นกันค่ะ ครูนกก็เลยเกิดไอเดียนะคะว่าจะซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ มาอีกสักสี่ถุงนะคะ เพื่อหว่านให้เกิดต้นกล้านะคะ ถอนมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูนกก็จะทำการปลูกค่ะ เตรียมดินแล้วเรียบร้อย เอาฟางมาคลุมค่ะ ช่วงนี้แดดร้อนนะคะ กรมอุตุวิทยาบอกว่าอีสานตอนล่าง อีสานตอนบนนะคะ อ่า เราอยู่ในช่วงฤดูร้อนและพายุโซนร้อนก็กำลังจะมานะคะ ก็เลยเอาฟางคลุมก่อนรดน้ำนะคะ แล้วก็เอาต้นกล้าลงนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ปลูกค่ะ ให้หนูเติบโตให้หนูเติบใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขา ให้เราได้กิน ให้เราได้ใช้ ตามคอนเซ็ปต์ปลูกของที่กิน กินของที่ปลูกนะคะ อ่า ช่วงนี้ขนาดสี่ห้าโมงเย็นนะคะ แดดก็ยังร้อนอยู่เลยนะคะ <coughs> ช่วงนี้ก็ปลูกไปค่ะครูนกเป็นคนสมาธิสั้นเป็นคนไฮเปอร์นะคะ ตั้งแต่ทำเกษตรนะคะ ปลูกผักรดผักนะคะ ก็ถือว่าบำบัดแล้วก็เยียวยา ความเป็นไฮเปอร์สมาธิสั้นของตัวเอง ได้ดีพอสมควรค่ะ ไม่รบกวนผู้อื่นอยู่กับตัวเอง อยู่กับต้นไม้นะคะน่าจะรอดนะคะ ข้างหลังคือสาวจ่ากำลังเดินสำรวจดูปลาในนิลตะเพียนที่เราเลี้ยงไว้นะคะ อ่า แล้วก็เอาหัวอาหารให้กับปลานิลในตะเพียนของเรานะคะ ครูนกก็ค่อยๆปลูกค่ะ เพราะว่าต้นกล้าของโหระพามันเล็กมากเลยนะคะ เราได้คงคอนเซปต์นะคะในซีซั่นที่สี่นี้นะคะ คือเติมให้เต็มนะคะ ในขณะที่ปลูกนะคะ ในขณะที่รดนะคะ เราก็นั่งนึกเอ๊ะ หน้าร้อนแบบนี้ ปลูกผักอะไรเนาะเราจะได้กิน ปลูกผักอะไรเนาะถึงจะรอด และปลูกผักอะไรเนาะถึงจะได้แบ่ง ให้คนที่เรารู้จักข้างบ้านลุงป้าน้าอา เอ๊ะ ปลูกผักอะไรเนาะเมื่อมีจำนวนมากแล้ว เราจะได้ขายเป็นรายได้นะคะ อ่า ขออนุญาตเท้าความนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยดู คลิปรายการปลูกของกินในดินหลวงนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นบ้านพักข้าราชการสรรพากร อำเภอมหาชนะชัยค่ะ ผู้อยู่อาศัยคือหัวหน้าเพนค่ะ หัวหน้าเพนเป็นข้าราชการสรรพากร แล้วก็ พักอยู่ในบ้านพักข้าราชการซึ่งมีพื้นที่กว้างพอสมควร นะคะ หัวหน้าเพนเป็นคนกลัว พื้นที่ที่มันรก หัวหน้าเพนก็เลยทำการ รกล้างถางโพรงนะคะ เพื่อให้ มันเป็นที่ว่าง เมื่อมันเป็นที่ว่างเสร็จแล้วนะคะ หัวหน้าเพนก็ เอาต้นกล้วยมาปลูกนะคะ ครูนกเอี้ยงกับสาวจากก็เลยมาเห็นป่ากล้วยของหัวหน้าเพนหนึ่งมันสวยแต่มันดูแห้งแล้งไปหน่อยนะคะ ครูนกเอี้ยงก็เลยขายไอเดียว่า หัวหน้าทำไมไม่ขุดคลองไส้ไก่ อ่าหนึ่งมันจะได้สวยสองมันจะได้เย็นสาม ความชื้นจากคลองไส้ไก่มันจะหล่อเลี้ยงต้นกล้วย สี่ เราจะได้ปลูกผักอื่นแซม ใบของกล้วยเป็นร่มเงา กรองใบให้กับพืชระดับล่าง ที่เราปลูกไว้ผักระดับล่าง ที่เราปลูกไว้ความชื้นในคลองไส้ไก่ ก็จะหล่อเลี้ยงทั้งต้นกล้วยแล้วก็ผักขิงข่าตะไคร้ต้นถั่ว โหระพาพริก ที่เราปลูกไว้นะคะ นี่สะระแหน่ค่ะ หัวหน้าเพนบอกว่าคุณนกเอี้ยงจะปลูกแน่คอยปลูกสะระแหน่บ่เคยติดได้กิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้เดินมาประมาณสิบกิ่งคุณนกก็มาเสียบนะคะ แล้วก็ตอนนี้รอดแล้วถอดใบแล้วค่ะ ทีนี้ก็เป็นการเดินชมนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ นี่คือข้าวโพดของหัวหน้าเพนนะคะ แล้วก็ ถั่วฝักยาวของครูนกเอี้ยงค่ะ ถั่วฝักยาวน่าจะได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ ที่เริ่มปลูกมานะคะ <coughs> กำลัง ขึ้นเถานะคะ บ้านเฮาเอิญกำลังเท้าเครือค่ะพี่น้อง ดูสิคะ สวน ปลูกของกินในดินหลวงบ้านพักสรรพากรที่อำเภอมหาชนะชัยเริ่มเขียวแล้วก็เริ่มถูกเติมเต็มไปด้วยขิงข่าตะไคร้พริกมะเขือโหระพาสาระแหน่นะคะนี่คือต้นพริกนะคะ ต้นกล้าที่คุณแม่ของ ครูนกเอี้ยงหว่านไว้ที่บ้านแล้วก็เอาพริกมาปลูกนะคะอ่านี่ก็คือต้นถั่วฝักยาวสาระแหน่โอ้ยโหระพาค่ะครูนกเอี้ยงเหน็บแซมไว้ปลูกตะกี้นั่นแหละนะคะมาถ่ายให้เห็นอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าดงพริกปลาพริกปลาพริกก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยว วันที่ห้านะคะอังคารที่ห้านะคะครูนกจะไปใส่ฝุ่นปุ๋ยขี้คอกนะคะนี่คือฟักทองนะคะโอ้ฟักทองเริ่มถอดยอดแล้วค่ะ ความหวังคืออยากกินหมากมันนะคะอ่ากินผล ผลของฟักทองแต่สิ่งที่ชอบมากกว่าผลของฟักทองก็คือดอกแล้วก็ยอดฟักทองค่ะ ดูสิคะเกษาออกผล นะคะ อ่ะนี่คือถั่วอีกแถวหนึ่งค่ะอีกฟากหนึ่งครูนกเอี้ยงแอบเอาต้นพริกนะคะมาปลูกแซมมาปลูกสับวาง ระหว่างต้นถั่วนะคะ ต้นพริกค่ะนี่ต้นพริกค่ะ นี่ต้นพริก นะคะ พริกของครูนกเอี้ยงกำลังออกดอกค่ะ ยิ่งทำยิ่งรักยิ่งทำยิ่งผูกพัน ยิ่งเห็นการเจริญเติบโตของ ขิงข่าตะไคร้นะคะครูนกเอี้ยงก็ ยิ่งภาคภูมิใจนะคะนี่คือต้นฟักทองค่ะฟักทองที่ท่านเห็นนะคะเกิดจากเมล็ด ฟักทองที่หัวหน้าเพนเอามาประกอบอาหารแล้วทิ้งไว้ตรงซิงค์ล้างจานหลังห้องน้ำครูนกเอี้ยงก็ไป งัดมันขึ้นมานะคะปลูกเป็นต้นกล้านี่คือดาวเรืองค่ะดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองเริ่มออกดอกแล้วนะคะเริ่มดาวเรืองเราปลูกดาวเรืองไว้ประมาณสองร้อยต้นนะคะและตอนนี้หัวหน้าเพนก็เอามาเล็ดนะคะมันมาหว่านเพาะ ต้นกล้าก็เริ่มเกิดขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวจะพาไปดูป่าต้นดาวเรืองกันค่ะ ดาวเรืองเราปลูกไว้หน้าบ้านนะคะขนาดต้นเล็กๆนะคะเริ่มชูช่อออกดอกแล้วค่ะ ความสำเร็จของคนปลูก ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวนะคะมันเขียวมันมีใบ มันถอดยอดก็